สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆทั้งหลาย วันนี้ผมพามาดูบรรยากาศพระอาทิตย์ตกดินนะครับ วันนี้ผมเดินมาออกกำลังกาย แล้วก็เห็นพระอาทิตย์กำลังจะตกดินนะครับเลยเก็บภาพบรรยากาศมาให้ทุกท่านได้ดูกัน ว่าบรรยากาศแบบนี้มันสวยนะครับ ผมว่านะ เดินไปผมก็ถือโอกาสได้พักผ่อนไปในตัวนะครับ เดินมาก็ 4 กิโลเกือบ 5 กิโลแล้วนะครับ ผมอาศัยเดินเอานะครับ วิ่งวิ่งกับเขาไม่ไหว ก็เลยมาพักตรงนี้นะครับ เพื่อมาถ่ายคลิปให้ทุกคนได้ดู ก็เป็นโครงการพระราชดำริเหมือนเดิมนะครับ ผมก็ อาศัยมาออกกำลังกาย แล้วก็มาถ่ายวิวสวยๆให้ เพื่อนๆได้ดูกันว่า มันสวยจริงอย่างที่ผมพูดไหมนะครับ ถ้าตรงนี้มันไม่มีต้นไม้ซะหน่อยนะ มันจะสวยมากเลยนะครับ มันจะ ถ่ายติดทิวสนนะครับของสวนองุ่นนะครับ มันจะเป็นป่าอ้อยนะครับ ตอนนี้ แล้วก็ทุ่งนาเขียวขจีตัดกับ พระอาทิตย์กำลังจะตกดินนะครับ ในยามเย็น แล้วก็ ถ้าทุกคนสังเกต มันจะมีปลาผุดอยู่นะครับ อันนี้ปลาค่อนข้างจะเยอะนะครับ เป็นปลาตัวเล็กๆนะ ก็ดีเหมือนกันนะครับ บรรยากาศบางทีก็มีเสียงนกร้องบ้างอะไรบ้าง ตามสไตล์ทุ่งนาบ้านเรานะครับ บ้านนอก ที่ผมอยู่ก็สิงห์บุรีนะครับ ก็ดีเหมือนกันนะ ได้ชื่นชมบรรยากาศนั่ง ดูพระอาทิตย์ตกดินยามเย็น กับปลา ที่มีอยู่มากมายนะครับ ในน้ำมีปลาในนามีข้าวเหมือนเดิมนะครับ ของจังหวัดสิงห์บุรีของเรานะครับ ก็ชื่นชมบรรยากาศกันไปแล้วกันนะครับ วันนี้ใครดูคลิปผมก็ขอให้ทุกท่านนะครับเฮงๆรวยๆ มีสุขภาพแข็งแรงนะครับ ขอให้ถูกหวยรางวัลที่1เหมือนเดิมนะครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังกันนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ